มาดูโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 สองพันยี่สิบ กันนะครับ โดยลงเตะเป็นนัดตกค้างในวันพุธที่ สี่ วันอังคารที่ สิบ วันพุธที่ สิบเอ็ด และวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกสาม พร้อมทั้งโปรแกรมถ่ายทอดสด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 นัดที่ สิบสอง จะเว้นไป สอง สัปดาห์นะครับ แต่ก่อนที่จะกลับมาทำการแข่งขัน จะเป็นคิวของทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่จะต้องลงเตะอันเนื่องมาจากจะต้องไปแข่งถ้วยเอเชียอย่าง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับ รวมไปถึงนัดตกค้างของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับระยอง เอฟ ซี โดยโปรแกรมมีดังนี้นะครับ จะเริ่มในวันพุธที่ สี่ พฤศจิกายน ในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรง โปลิศเทโรจะเปิดสนามบุญญจินดา พบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด จากนั้นวันอังคารที่ สิบ พฤศจิกายน ในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรง สุโขทัย เอฟ ซี จะเปิดสนามทะเลหลวงสเตเดียม พบกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด ถัดมาในวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดช้างอารีนาพบกับระยอง เอฟ ซี และปิดท้ายโปรแกรมวันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครึ่ง สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดจะเปิดสนามสิงห์สเตเดียม พบกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด โดยทุกคู่ถ่ายทอดสดผ่านทาง ทีสปอร์ต และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 โปรแกรมของทีมสิงห์เชียงรายที่ต้องลงมาเตะก่อน และโปรแกรมนัดตกค้าง และเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทีมไหนนะครับ สามารถให้กำลังใจทีมรักของเราได้ ด้วยการเขียนเชียร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ส่วนผลการแข่งขันเราก็จะติดตามแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ